เวลาโลกมันเหลือน้อยเต็มทีแล้วขณะนี้ในกึ่งพุทธกาลนี้ ที่ว่าอย่างนี้ก็คือว่าปีหน้านี้ไม่ปกติเด้อบอกญาติโยมก็แล้วกัน ภัยทั้งหลายสารพัดมันจะประเดประดังเข้ามา เทวดาเลยไปไล่ต้อนโยมเข้าวัดตอนนี้ เหมือนกับบอกว่า รีบๆสร้างบุญกุศล ใครมีโอกาสไปสร้างบุญกุศลที่ ท่านผู้ใดก็ให้รีบสร้างทานศีลภาวนานี่แหละ และที่สุดนี่อาตมาอยากจะให้โยม ปากันประพฤติปฏิบัติ มากกว่าที่จะให้ทาน เพราะว่าการปฏิบัตินี่แหละ มันสามารถทำให้จิตวิญญาณเรานี่บริสุทธิ์สะอาด ทำให้จิตวิญญาณเรานี่ สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเราเองได้ พุทธเจ้าตรัสเรื่องกรรมไว้ นี่ถูกต้องที่สุด ตัดเรื่องกรรมเนี่ยอย่างสอนให้เห็นเรื่องกรรมว่ากรรมเรามีกรรมเป็นแดนเกิดกรรมโยนิ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมพันธุ กรรมปฏิสรโน ทำกรรมใดไว้กรรมนั้นแหละจะสะท้อนย้อนมาหาตัวเรา กัลยาณังวาเป็นบุญก็ตาม บาปกังวาเป็นบาปก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้ได้รับผลแห่งทายาทแห่งกรรมนั้น พุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ กรรมบางอย่างเนี่ยโยม บางทีมันก็ ถ้าพูดถึงว่าถ้ากรรมเบาๆเนี่ย สามารถที่จะให้ทาน ช่วยให้พ้นจากวิบากวิบัติได้ ในชีวิตนะ แต่ถ้าในสังสารวัฏเนี่ย จะต้องปฏิบัติเท่านั้น มันถึงจะตัดเรื่องกรรมเวียนเกิดเวียนตายนี่แหละ กรรมเวียนเกิดเวียนตายเนี่ยมันเกิดแล้วมันก็ทุกข์อีกอะโยม ทุกคนอะอยากจะพ้นจากทุกข์ แต่ว่าทุกข์ที่อย่างสมมติเรามีทรัพย์มี เงินได้ใช้จ่ายมีไม่เป็นหนี้ เราไม่เดือดร้อนเรื่อง สุขภาพมีโรคาพยาธิไม่เบียดเบียนเนี่ย อันนี้ก็โชคดีอยู่ ท่านเจ้าคุณศรี ท่านได้สบายเนาะ เรื่องกรรมเนี่ยโยมเอ้ย เราหนีไม่พ้นเหมือนกันทุกคนพระพุทธเจ้าท่านก็หนีกรรมไม่พ้น พระอรหันตาเจ้าก็หนีกรรมไม่พ้น ยิ่งเราเป็นคนธรรมดานี่ก็ยิ่งหนีไม่พ้น เมื่อเราจะอยู่ในสถานะใดมันก็เหมือนกัน เหมือนกันทั้งหมดทุกคนทุกท่าน สังขารธรรมนี้ สังขารธรรมนี้ มันเป็นทุกข์พุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้ แล้วก็ทุกข์จริงๆด้วย ไม่ใช่ทุกข์ธรรมดาเกิดมาต้องมี แก่ ให้เจ็บและที่สุดก็ให้ตายอย่างเงี้ย มันขันธ์เนี่ย เป็นสิ่งที่พุทธเจ้าว่า มันเป็นของปรุงแต่งนี่แหละทีนี้ญาติโยม เราเป็นชาวพุทธตอนนี้เนาะ ญาติโยมบางคนก็ได้ศึกษาบางคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ค่อยศึกษาเรื่อง ลึกซึ้งทางพระพุทธศาสนา ก็พยายามที่เอาชนะขันธ์ แต่ก็พยายามที่จะ ให้มัน ไม่เจ็บไม่ป่วยนี่แหละไอ้ตัวหนึ่งในบรรดา ความปรารถนาของมนุษย์ จากมีทรัพย์ได้ใช้ทรัพย์ไม่เป็นหนี้ มีสุขภาพแข็งแรง มีญาติมิตรที่สมบูรณ์เนี่ย ในส่วนนี้เราก็ต้องการปรารถนา แต่คนเรานี่ นึกยังไงก็อย่างพุทธเจ้าท่านว่า ใครที่จะสุขกับเรื่องของตัวเองสังขารเนี่ยมันไม่มี เพราะมันมีน้อยอายุมันเสื่อมไปเสื่อมไปมันถึงเวลามันก็แก่ไป พอมันแก่ไปมันก็จบสิ้นชีวิตมันก็จบสิ้น ในฐานะที่พวกเราเนี่ยเกิดมาเป็นชาวพุทธก็เข้าใจเรื่องกรรมที่พุทธเจ้าท่านแสดง อย่างที่มาตอนนี้อาตมาว่าญาติโยมรู้แล้วว่าเรื่องกรรมมีจริงก็เห็นอย่างนี้แหละ เห็นอย่างที่ญาติโยมได้เข้ามาวัดเนี่ยว่าแต่ละคนแต่ละท่านก็รู้แต่ มีกรรมแต่ละคนแต่ละท่าน จนกลายเป็นเรื่องที่บีบคั้นชีวิต ทุกหลายอย่าง ทุกที่มันเกิดจากที่เราใช้ชีวิตนี่แหละ ทุกข์กับการมีสังขาร พูดง่ายๆ ถ้ามันไม่มีสังขารอย่างเดียวมันก็เป็นสุขละ อันนี้มันทุกข์เพราะว่า ใช้ชีวิตตลอดชีวิตจะให้มันสุขตลอดเนี่ยมันไม่มีเลยมันมีแต่ทุกข์ที่พระเจ้าว่า เพราะว่า สังขารนี่แหละที่เราแบกกันอยู่เนี่ยมันเป็นทุกข์ ถ้าใจเราเนี่ย พยายามศึกษาเรื่องอริยสัจของพุทธเจ้าได้เข้าใจเนี่ย มันจะเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้จิตใจเราโปร่งโล่งสบายใจเราเนี่ย สำคัญนักถ้าใจมันดีมันก็ดี พูดมันก็ดีทำมันก็ดีคิดมันก็ดี ดีหมดเพราะว่าใจมันดี แต่ถ้าใจไม่ดีเนี่ย ใจไม่ดีเนี่ย เป็นลักษณะโลภเกิดโกรธเกิดอิจฉาพยาบาทเกิด อันนี้ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอีก เรื่องกรรมนี่นะญาติโยมเรา พุทธเจ้าเนี่ยท่านบางทีท่านก็ช่วยแต่ว่ามันก็หนี ที่สุดของมนุษย์เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย มันหนีไปพ้นตรงเนี้ยพระพุทธองค์ก็หนีสังขารนี่ไม่พ้นที่จะต้องตาย แต่การตายแบบของสังขารเนี่ยมันเหมือนกับว่า คนเรานี่ เห็นสังขารแล้วเป็นทุกข์ สังขารตัวนี้ถ้าเห็นตามอริยสัจนะ เห็นตามที่พระเจ้าเห็นเนี่ย ว่าชีวิตมันเกิดแก่เจ็บและตายมันเป็นทุกข์ ถ้าไม่อยากจะมีทุกข์ก็ต้องไม่มีขันธ์ ไอ้ที่คนเราอยากจะได้กันที่สุดก็คือสุข แต่สุขในโลกเนี่ยสุขมีเงิน สุขมีทรัพย์นี่นะสุขมีทรัพย์สุขมีเกียรติมียศ สุข ได้ใช้จ่ายทรัพย์สุขที่ไม่เป็นหนี้สุขที่ ไม่มีโรคเบียดเบียนเนี่ยก็มันก็ไม่พ้นอีก พ้นเรื่องตาย พระเจ้าก็เลยต้อง ชี้สัจธรรมให้เห็นว่ามีทุกข์เพราะสังขาร มีสังขารนี่แหละจึงมีทุกข์ แต่ทีนี้ญาติโยมเราเนี่ย ทุกคนเกิดมามันก็แต่ละคนน่ะพระเจ้าแสดงไปแล้วเรามีกรรมเป็นของตัว ไอ้ตัวพฤติกรรมของจิตนี่แหละที่มันไปฝังอยู่ในจิตแล้วมัน ทำให้เราพัฒนาจิตเราไม่ข้ามพ้นจากกรรม บางทีเนี่ยเรามาถูกกรรมตัดรอนอย่างเงี้ยบางคนอายุสั้น จบชีวิตลงไป จบชีวิตลงไปเช่น พอ อายุเบญจเพสก็ดี19ก็ดี21ก็ดีเนี่ยบางคนก็ประมาณนี้ รถชนตายเนี่ยเกิดมาบางคนยังไม่ได้เกิด แม่ล้มหกล้ม ลูกแท้งไปซะนี่ก็เรื่องของกรรมเหมือนกัน บางคนจะได้เกิดก็ไม่ได้เกิดบางคนเกิดมาแล้วก็มาเจอ โรคกรรมตัดรอนเนี่ยเอาให้ขาดให้ตัดขาด ชีวิตนี่แหละมันจึงเป็นทุกข์นัก เรื่องกรรมเนี่ย ที่ ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมตามพุทธเจ้าสอนนะ ในพระศาสนานี่พุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ย เชื่อเรื่องกรรมเชื่อผลของกรรมว่าเรามีกรรมเป็นของของตัว เรามี เป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น ตัวเราเองนี่แหละ ทุกคนสร้างกรรมมาไม่เหมือนกันจะ เราเอาง่ายๆรูปร่างหน้าตาคนเราไม่เหมือนกันเพราะว่าเราสร้างมาไม่เหมือนกัน จิตตัวนั้นมาเกิดมาตกแต่งเรือนร่างมันตกแต่งไม่เหมือนกัน บางคนอ้วนบางคนผอมบางคน สูงบางคนต่ำบางคนดำบางคนขาวนี่คือกรรมที่เราแตกต่างกัน เห็นได้ชัดๆนี่วัดกันตรงนี้ ยศโคตรชาติวรรณะตระกูลพุทธเจ้าตรัสว่า กัมมังสเตวิภัจติยะทิทังหินปนัตตายะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวดีปราณีต นี่แหละตัวเลวกับปราณีตนี่แหละดีก็มี ไม่ดีก็มี